สวัสดีครับพบกับช่างก๊อฟเทสก่อนส่งนะครับผมวันนี้วันที่ 22 เดือน 7 64 ตอนเที่ยงนะครับ อันนี้จะเป็นชุด home มินิแต่พลังเสียงไม่มินิแล้วก็ตู้ก็ไม่มินินะครับ เป็นตู้อ้วนๆเพื่อให้เสียงมันอุ้มๆบึ้มๆขึ้นนะครับผมประมาณนั้นเนาะแล้วก็จะมีกลาง 6.5 แหลมจาน แอมตัวนี้โมนิดหน่อยเพื่อแยกขับเบสอันนี้ sub 10 นิ้วไว้คู่นะ สามารถถอยแกะชมได้เลย เป็นไว้คู่แท้รถยนต์ ไว้คู่คืออะไรไว้คู่คือไว้สองฝั่งอย่างนี้นะ อันนี้เล่นไม่ได้นะ
ลองลอง ลองสองสามสี่
ทีนี้เรามาเร่งเสียงโทรศัพท์ยังไม่เร่งสุดนะ ที่เร่งไว้สุดแล้ว เสียงขึ้น สามารถเปิดสุดได้นะครับผมไม่เปิดดังมากนะเกรงใจครับ